พี่เช้า
อะไร
ไปเล่นน้ำแล้วเหรอ
ใช่เล่นน้ำตก กูจะไปเล่นน้ำตก
น่ารัก
กูจะไปเล่นน้ำตก
เดี๋ยวสิ
กูไปถึงน้ำตก
อ้าว
อ้าวชิบหายน้ำตกแม่งจากน้ำตื้นไอ้เหี้ย
<laughs> น้ำตกปลอม <laughs> ทำไมไม่ว่ายน้ำไม่ทำไมวิ่งจะได้น้ำตกวะ เฮ้ยปลา ปลาคราฟ มีปลาคราฟด้วย
เหี้ยเจอปลาตัวผู้
นี่ double ปลาเลยปลาสองตัว
ปลาตัวผู้ ปลาคาร์ฟ
ปลาคราฟปลาพูดเพราะ
รถอยู่ไหนรถอยู่สามสามแยกวังชมพู
อะไรนะวังไสพุง
นั่นรถสี่หรือรถสองอะพี่
รถสอง
เอาเครื่องบินสองไปก่อนไหมเครื่องบินสองอ่ะเครื่องบินสองข้างล่างอะ
จริงเหรอ มีคันเดียวเหรอทั้งเมืองเนี่ย
ไม่มีน้ำมัน เฮ้ยนี่สามแยกนี้ก็มีรถสองรถสี่
เอ้าผมก็ผมก็มองสามแยกนี้แหละเนี่ย
ข้างหลังก็มีหน้าบ้านข้างหลังนู่นรถส้มมีอยู่
เอาเหรอ ใช่
ตอนนี้หาน้ำมันอยู่เดี๋ยวไปเอาเครื่องบิน
รถส้ม รถส้มเหรอ
อืมดูตามสาม
อืม
เจอแต่สตรอเบอรี่
แยกอะ ดูแยกตัวยาวแยกอันสั้นอะ
ส้มไม่ค่อยอร่อยอะสิส้ม
ส้มจี๊ด
งั้นเปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่เลย แล้วเอาไงจะฟาร์มที่นี่หรือจะไปที่ไหน
นี่ที่นี่ก่อนแล้ว
ไม่ว่าแต่พี่เดียอยู่กับใคร
เออ
ไม่รู้ไม่รู้อยู่กับใครเหมือนกัน ใครก็ไม่รู้บีบแตรอยู่เนี่ย
อ๋อ
เอาใครก็ไม่รู้เอาไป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 ด้วยก็ได้ไป
ต้องไปอยู่แล้ว
มึงใครเนี่ย <laughs> ถ้ามันไม่มามันไม่มาป่วนข้างๆนะบอกเลยนะพี่จะหาน้ำมันแล้วก็บินไป <laughs> อยากไปแบบเท่ๆอ่ะ
อยากเทซะด้วยอ่ะ
<laughs> อยากบินไปอ่ะบินไปแล้วกระโดดร่มลงยอดเขาอย่างเงี้ย
อืม
สละเรือ
ฝาไปเต็มไงฝาไปเต็มแล้วก็บินไปแล้วก็ drop ไว้สักคนหนึ่งแล้วก็บินมารับอีกคนหนึ่ง <laughs> เอาไป drop เอาไว้ เฮ้ยเราได้ขึ้นยอดเขากันทุกคนนะ
อ๋อ เฮ้ยติดอะไรวะ
มาละ นี่ไง ไม่มีกระเป๋า
เอาตังค์มาพี่ผมขายให้
เย่
<laughs>
นั่นแน่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กับพี่
เจ็ดคูณสามเหลือ
กับพี่จะขายกันแล้วเหรอ
ขายสิพี่ไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้หรอกนะ
มันธุรกิจมันต้องเดินต่อ
ไม่เป็นไรพี่สั่งจากร้านอมรเอาก็ได้
ตอนนี้พี่ก็ใกล้จะหมดละ
อืมร้านน้ำมันไม่มีทุกอย่างหรอก
ดี ไอ วาย อ่ะ
มันจะอยู่ใกล้กันเกิน
อืม
มันมีหลายสาขาด้วย ดี ไอวาย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกูเล่น
เอาดิ
เอ็ม สองสี่ ก็ได้วะไอ้สัส หือ
เออนั่นแหละ
กูไม่ได้จับสไนนานแล้วกูอยากเล่นสไนอย่างคนอื่นเขาบ้างที่แบบ
อ่า
โผล่โผล่มายิงตุ้มน็อกเลยอ่ะ
โบแอคชั่นใช่ไหม
ใช่แต่เวลาเรากลายเป็นเราเล่นเอง
ปกติ
เราน็อกเองอ่ะอืมทำไมวะ ไม่เห็นเหมือนคนอื่นเขาเลยไม่เห็นเท่เหมือนคนอื่นเขาเลย
นั่นไงก็วันที่พี่จะขับเครื่องบินมานั่นแหละ
อืมมันก็ยังเป็นสไนเหมือนเดิม
ครับ
มันก็ยังยิงได้ใช่ไหม
อืม อ้าวมีแฟลชอะตอนนี้ขาดอะไรวะเนี่ยอ๋อขาดระเบิดแม็กดำอยู่นี่มีพี่
อ่านึกว่าเมียคนที่สอง
<laughs> ขาดหรือเปล่านั่นน่ะ
นี่มินิ
ไม่น่าจะขาด
คูณสี่คูณสี่
โอ้โห ตอนนี้อยากได้คูณหก
ปืนนี้มันแรงอยู่เนี่ยปืนเนี้ย เนี่ย
เลือดไม่ลด
เฮ้ยวันนั้นผมยิงพี่เลื่อนรถผมอัดคลิปไว้อยู่อะวันนั้นอ่ะ
พี่อาจจะโดนจากคนอื่นมาสักนัดก็ได้ <laughs> อาจจะพอดีกัน
ไม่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 รู้อ่ะก็ผมก็
มันมีในคลิปมีในคลิปมีในคลิปที่ตัดลงไปมีอยู่ แต่ว่าแต่ว่ามันรู้สึกว่าเลือดมันไม่เต็มอยู่แล้ว
เออ หืม
จริง
ตัวต้มตัวต้ม
แต่เนี่ยเห็นไหมโดนเมื่อกี้เลือดไม่ลดเห็นไหม แต่วันนั้นที่เล่นกับพี่เชาหลังจากนั้นเลือดลดนะ
เออก็นั่นแหละผมก็ว่าผมเลื่อนรถอยู่นะ
แต่เมื่อกี้ไม่ลดนะ <laughs> มันก็เห็นอยู่ว่าไม่ลด
ก็นั่นแหละ ก็ยังงงอยู่
หรือว่าพี่เป็นอมตะหรือเปล่า พี่เปิดโปรอยู่หรือเปล่าพี่ต้องดูก่อนนะพี่เปิดโปรอยู่เปล่า
ตอนไหน เออเปิดโปรหรือเปล่า
มาตัดซะด้วยทีเนี้ย ว้าวุ่นเลย
โดนยิงเลือดไม่ลดนี่แปลกๆนะ
เปิดโปรครับเปิดโปร
แต่ถ้าปาแฟดใส่นี่ จะเป็นไรไปนะ
หน้ามืดอ่ะอันเนี้ยหาเมียด่วนเลยอะ
ไม่ใช่ดาบแบบนี้ถ้าฟ้าแผดใส่
เอาเลย
ต้องบอกว่ามันจ้าซะเหลือเกิน
วิ่ง
ไม่ได้มุกนั้นก็เล่นไปแล้ว
อยู่สักพักหนึ่งอะ
เล่นอีกได้ไม่เป็นไร
ไปพี่พร้อมละ
พร้อมเหมือนกัน
ไหนขออีกสักนัดหน่อยพี่พี่เชาอ้าวไอ้เหี้ยกูก็ว่าพี่เชาชิบหายกูวิ่งตามใครมาวะน่ะ
พร้อม พร้อม ตามใครบอสบอสตามเบอร์
ห่าเอ้ย
บอสตามเบอร์สี่ใช่ไหม
เออ ก็ว่าอยู่แม่งเอ้ย เหี้ยเอ้ยแล้วกูยิงไปเพื่อนสวนมาหมดแม็ก
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ฮาเลยไอ้เหี้ย
เพื่อนทอนมาทั้งแม็กอะเดี๋ยว
เออ เฮ้ยโทษทีว่ะเพื่อน ขอโทษว่ะ เหี้ยวงบีบแล้วด้วย มารับหน่อยพี่
อะไรวะ
มาอย่างไกลเลย
ไม่มีจริงๆเหรอ
อะไรอะ
ไม่มีจริงจัง
อะไร เอาอะไร
คูณหก
มีแต่เป๋าสามมาเอาปะล่ะ
โอ้
เอา
นี่ใครมาก่อนได้ก่อน
เอาไปเถอะ
เออ
ผมมาถึงก่อนเพราะว่า
นี่เปลี่ยน skin
ให้ให้พี่ให้พี่เชาแหละ
เปลี่ยน skin เป็นสีเขียวให้ด้วย แล้วก็ตามมาถึงแล้วก็หยิบกระเป๋าเข้าวงไปด้วยก็ได้
อ้าว
อยู่ข้างๆ
กระเป๋าเต็ม
ก็กระเป๋าสามไงได้หยิบกระเป๋าเข้าวงไปมันอยู่ข้างๆกัน เราจะบินไปดีกว่าไหมพี่ ปลอดภัยกว่า
โอเคไปก็ได้
อืมเออไม่มี
อ่ามดเอากระเป๋าเข้าวงมาด้วย
เอางั้นผมต้องเก็บกระเป๋าสามนะ
ก็เก็บไปเลย
ใช่
เก็บไปเลย เอาไปเลย
อ่าโอเคอ่ะ
ที่พอใช่ไหม
รอพี่เนี่ยเลือดยุบนะ
ไม่ใช่ทำไมต่อ
เนี่ย
<laughs> มันยุบ เดี๋ยวทำไมก่อนหน้านี้ไม่ยุบอ่ะ
อืม
มารวมตัวกันดิ
มาเด้อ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 
หมดกลางกระเป๋า
อ้าว
ไม่ได้ขึ้นสีแดงใช่ไหมกลางได้เลยใช่ไหม
กลางกระเป๋า
ไม่ได้ขึ้นสีแดงใช่ไหม
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
แล้วหายไปไหนละ
กลางเลยเปล่าไม่ผมยังไม่กลางไง
เบอร์สี่ เบอร์สี่ยังไม่ยังไม่มาต้องทำยังไง
เดี๋ยวมันเร็วไง
อ่ะกลางเลย
ต้องต้องทำยังไงให้มันมา
อ่ะ
อ่ะกลางเลยแล้วกัน
กลางเลย แล้วก็นี่มากระเป๋านี่
เออ
มากระเป๋ารัวๆนี่ มากระเป๋ารัวๆนี่ มาละมันมาละผมมากระเป๋ารัวๆมันต้องมาละใครจะเชื่อผมมีลูกควันเนี่ยที่อยู่ใน <laughs> ในปืนเนี่ย
อ่า
มีสิบลูก
อ๋อ
ฮะ
<laughs> ผมมีระเบิดควันสิบลูก
กะว่าไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องทำ
เห็นอะไรกันแล้วเหรอ
ได้ไม่ต้องเล่นอะไรแล้วผมไปปาควันอย่างเดียวเลยสิบลูก
โอ้ดรากูอื้อหือเบอร์ริว
อ่าไปไหนเนี่ย
ขาครับ ขาสีชมพูด้วยครับ
ลงนี่ลงนี่เหรอหรือไปไหน
จะเล่นยอดเขาเหรอ
<laughs> ยอดเขาเหรอ่ะยอดเขาอยู่ในวงเปล่า
ถ้าเขา
ไม่ค่อยน่าเล่นนะยอดเขา
มันมียอด
เล่นแถวๆนี้เหรอมันลง
ตรงนี้มันไม่
นี่นี่นี่
ยากนะ
ยอดอ่ะ ตรงนี้มันไม่ยอด
เออนี่เล่นบ้านเล็กตรงนี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
มาร์คเหลืองเหรอ โอเคได้โหวตสามโหวตเบอร์สี่มึงไม่มีสิทธิ์เลือก
<laughs>
<laughs> ประชาธิปไตยเว้ย <laughs> สามโหวตลงตรงนั้นอะ
ประชาธิปไตยเป็นยังไงวะ
เป็นแบบเราสามคนไง
อ๋อ
มันยังไง
ทำไมรู้สึกแย่วะ
ประชาธิปไตยประชาธิปไตยของข้าสามคน
เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมประชาธิปไตยของเราสามคนแล้วรู้สึกแย่จังวะ
ไอ้ตรงที่เสาไอ้ที่
<laughs>
เสาชุบนี่ที่มันกระพริบนี่คือมีคนใช้เหรอ
ใช่ คนกำลังชุบอยู่
เนี่ยไอ้เสาข้างล่างอะ
ใช่ใช่แต่มันกระพริบคือมีคนชุบ
ถึงสามแยกโดดเลยนะเอ้ยถึงตรงเนี้ยโดดเลยนะ
ได้
หนึ่งสองสามไป
ไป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  Let's go
มีคนเปล่า
มีก็งัดไม่ยากเลย
ก็จัดไปสิลงบนหลังคาก่อนเลยอันดับแรก
ได้จัดไป มา มาส่ง
ไปหลังคาคนละสองตัว
ในการ
มาส่งไกลแล้ว
ปฏิบัติการจู่โจม
ผมลงหลังคาเหลืองแล้วกัน ผมลงหลังคามาร์กเหลือง
โอเคเลยไปลงอีกหลังคาหนึ่ง
ผมลงหลังคามาร์กเหลืองผมลงหลังคามาร์กเหลืองลงหลังคามาร์กเหลืองเพื่อนก็ลงหลังคามาร์กเหลืองแย่เล็ก เพื่อนร่วงเหรอพี่ เพื่อนไม่อยู่บนหลังคาเพื่อนร่วงอ่ะ
ไม่พี่พี่มีกระเป๋าสามอยู่ข้างล่างพี่เชาไปเอาดิ
ใช่นั่นแหละอยู่ข้างมอนทราเลย มีอะไรที่ดีกว่าคูณสี่บ้างวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย วี เอส เอส โดน วี เอส เอสเคาะมา
โอ้โห ชิบหายกำลังปีนเลยปีนแล้วลื่นตกลงมาพอดีไม่ไม่เห็นไม่ได้ไม่รู้พี่
ออดพิษ
วี เอส เอส เคาะมาระวังด้วย
เออ ผมว่าแล้วต้องมีคนอยู่แถวนี้อ๋อเห็นแล้วพี่บนหินทิศสามร้อย
สามร้อยครับข้อดีของมันคือเงียบแต่ข้อเสียของมันคือมันย้อยมันยิงได้ไม่แรงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้
นี่นี่อยู่ตรงนี้
นี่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 
อ้าวพอกูยิงไปไม่โดนมึงหลบทำไมเนี่ย
ไปขึ้นรถหนีวะขึ้นรถหนีวะ
พอเห็นกูเป็นสไนหนีเลยเหี้ย อ่อนดอยชิบหายเลย <chuckles> นี่นี่พี่ตรงนี้ น็อก
อุ้ยเหี้ย
สไนกูก็ได้อยู่นี่หว่ามาร์คฟ้ามาร์คฟ้าน็อก
ข้างหลังเข้าอ่ะ จะมีคนมาดึงมีคนมาดึงมีคนมาดึงละ
เหรอ
ใช่ไปหลังหินละไปหลังหินละนั่นนั่นนั่นวิ่งอยู่ วิ่งไปกลับขึ้นรถละขึ้นรถละโดนหนึ่งเม็ดไม่ร่วง
หลังหินมาร์คฟ้าเลยเหรอ อ๋ออยู่หลังหิน
ขับรถไปแล้วขับรถไปแล้วขับรถไปแล้ว
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่หลังต้นไม้เหมือนเดิมเลย
พี่
นั่นน่ะมันปั๊มยาเสร็จแล้ว น็อกอีกอุ้ย ไอ้เหี้ย
สุด
เหี้ยอะไรอะ ไอ้เหี้ย
ว่าแต่ เราต้องไปนะเราต้องไปนะ
เฮ้ยพี่มันสโมกสโมกโอเคพี่ไป
กังวลข้างหลังหลังเขาแล้วก็ยิงไม่หยุดเลย ไปดีกว่า
ไป
ไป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 
ลงโลกเลยกู
เหมือนกัน
พี่หินนี้นี่หว่าบนมาร์คฟ้าผมเลยนี่หว่าระวังด้วย
หรือจะ หรือจะเอาเอาควันไหมผมมีอยู่สิบลูกผมบอกแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ถ้าเรา
จนกว่ามันจะเห็นเรา
ถ้าไม่มีใครยิงเรา
เออ
โอเค
ตรงมาร์คฟ้าผมมีคนนะนั่นน่ะ
จะ เห็นแล้วแล้วหนึ่งตีมาฟ้ารับทราบแล้วก็ ไอ้นนควันแดงที่เรายิงเมื่อกี้ไม่มีปัญหา
ใช่ใช่ปล่อยปล่อยมัน มันหาพื้นที่เล่นก่อน
มีรถวิ่งมามีรถวิ่งมาสองคันมีรถวิ่งมาสองคัน
ไม่มี
โอเคพี่
ทั้งผม
โอเคโอเค เห็นแล้วเอานะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเลย
โดนโดน
ไฟไหม้ไปหนึ่งคัน
เจ็บเจ็บเจ็บ
ระเบิดแน่ๆลงรถแล้วอยู่หลังหิน
เฮ้ยระเบิดน็อกระเบิดน็อกเออมันน็อกมันน็อก
น็อก
เห็นป่ะรถรถรถ ไอ้นั่นแหละ
คนกี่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 คน
หนึ่งตี้หนึ่งตี้คันโดนจอดอยู่หลังหิน
มีอีก จอด
เดี๋ยวมีมอไซค์มาอีก
กำลังดึงเพื่อนกำลังดึงเพื่อนแล้ว
ปาระเบิดไปแล้ว ตายตายตายได้คิว ยังเหลืออีกนะยังมี
มีอีกมีอีกมีอีกยังไม่หมด
ได้ยินมอไซค์มาหลังนะ
พี่เจ็บเจ็บ
น็อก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 เออน็อกเหมือนกันน็อกเหมือนกัน
หลังหิน เหลือหลังหินอย่างเดียว
ลองหลังหินไหนวะ
โอ้โดนข้างบน
โดนต่อจากบนเขาอ่ะมันโดนต่อจากบนเขาเลยอ่ะ
เนี่ยหลังหินมาฟ้า อ่าพี่เชามาทางนี้ได้พี่
เอ้ย โดนตอดอะโดนตอด ตายแล้ว
เห็นละ
พี่เชามาช่วยผมหน่อยพี่
ผมแย่เลย ผมแย่เลย ผมตายเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
เดี๋ยวหลังหินอย่างเดียวโอ้โหเฮ้ยอ๋อเพื่อนมีชื่อชุบตัวเอง
อุ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์
ไม่คนละตี้ด้วยกับบนเขาอะ
เฮ้ยเออคนละตี้
นึกว่าแล้วรู้สึกว่าหมดแล้วเนี่ยเหรอ